คลิปนี้เรามาดูการเปลี่ยนฟอนต์หรือแบบอักษรของมือถือ Realme C สาม กันนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเข้าตั้งค่าให้ดูก่อนนะครับ ถ้าเราจะดูรุ่นไปที่ตั้งค่าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะตามนี้เลย นะครับ ท่านจะเห็นตัวนี้นะ Realme C สาม นะครับ ตัวนี้ Android สิบ นะ Android สิบ ทีนี้ ในการที่เราจะเปลี่ยนเราจะใช้แอปช่วยนะครับ แอปในที่นี้เราจะใช้แอป Z Font นะครับ ก็ให้ท่านไปที่ Play Store เลย พอเข้ามาที่ Play Store นะครับ ให้พิมพ์ค้นหาชื่อแอป นะครับ พิมพ์พิมพ์ค้นหาแอปที่มีชื่อว่า Z Font นะ ก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ แอป ตอนนี้เป็น Z Font สาม นะ เป็นเวอร์ชันสาม แล้วนะครับ ตอนนี้เลย หลังจากเจอก็กดติดตั้งเลยครับ กดติดตั้งเลย อ่าหลังจากติดตั้งเสร็จก็ทำการกดเปิดเลยนะครับ ตัวแอปมันจะให้เราทำการตั้งค่านะ แล้วก็กดตามนี้เลยนะครับ เนี่ยก็ต้องกดอนุญาตกด ตั้งค่าอนุญาตทั้งหมดเลย ไม่งั้นเราจะใช้แอปไม่ได้นะครับ อ่าตอนนี้ก็ต้องกดเปิดนะครับ อนุญาตไม่รู้จักแหล่งที่มานะครับ เสร็จเรียบร้อยพอเข้ามาหน้าแอปให้กดตรงกลางนะ เราจะเลือกเป็นของประเทศไทยนะครับ เพราะว่าเขาจะแบ่งฟอนต์เนี่ยเป็นประเทศไว้ พอเข้ามาหน้านี้เราก็ทำการเลือกว่าจะเอาฟอนต์ตัวไหนนะ ที่อยู่ในนี้คือฟอนต์ที่เป็นของไทยทั้งหมดนะครับ เราเลือกเอาเลย เดี๋ยวผมจะเอาตัวบนสุดก็แล้วกัน เอาตัวนี้นะครับ เนี่ยหน้าตาตัวอย่างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการกดติดตั้งครับทีนี้ อ่ากดดาวน์โหลดนะนะครับ โหลดเสร็จจะขึ้น Apply Apply ก็ยืนยัน ทีนี้มันจะมีให้เราเลือกในการติดตั้งเซตนะครับ ว่าจะเอาตัวไหน เราจะเลือกเป็น Support ดี เอ ไอ นะ ตัวนี้นะครับ มันสามารถทำได้สามแบบ นะเราก็เลือกเป็น Support ดี เอ ไอ จากนั้นหน้านี้นะครับ เขาจะให้เราทำการตั้งค่านะ มีทั้งหมด สาม ขั้นตอน หนึ่งคือติดตั้งติดตั้งฟอนต์นะครับ เนี่ยก็กดติดตั้งเลย install เนี่ยแปลว่าติดตั้ง อ่า หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ อ่า ตอนนี้รอสักครู่นะครับ เนี่ยติดตั้งเสร็จจะกลับมาหน้านี้ จากนั้นกดอันที่สองครับ กด setting ตัวนี้มันจะเด้งไปตั้งค่าของตัวเครื่องนะครับ เสร็จแล้วให้เราไปเปลี่ยน ภูมิภาคนะ ภูมิภาค ก็คือเข้าหมวดภาษาและภูมิภาคนะครับ เปลี่ยนภูมิภาคให้เป็นพม่านะ มันจะอยู่ในการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับเนี่ยหรือเลื่อนลงมาเนี่ยมันจะมีคำว่าภูมิภาคเห็นไหมภาษาและภูมิภาคตรงนี้เลย เสร็จแล้วให้ท่านดูตรงภูมิภาคนะครับ เนี่ยภูมิภาคตัวนี้ ให้เปลี่ยนเป็นพม่านะครับ มีบางท่านเปลี่ยนเป็นกัมพูชาไม่ได้นะครับ ต้องเป็นพม่าเท่านั้นนะ เนี่ยเลือกเป็นพม่า โอเค แต่หลังจากเราเปลี่ยนภูมิภาคตัวนี้เวลาเราจะเปลี่ยนนะครับ เราต้องไปเปลี่ยนเวลาตั้งเวลาเองนะ อ่า โอเค จากนั้นเราก็กดย้อนกลับครับทีนี้ เรากลับไปหน้าแอปอีกรอบหนึ่งครับ ไปอันที่สามครับทีนี้ ตัวหน้าที่สามเนี่ยจะเป็นหน้า Display นะครับ หรือภาษาไทยก็จะเป็นจอแสดงผลและความสว่างนะ พอเราเข้ามาหน้านี้นะครับ เราลองเลื่อนลงมาเนี่ยครับ มันจะมีรองรับอักขระ ดี เอ ไอ ตัวนี้เปิดครับ พอเปิดปุ๊บเกิดอะไรขึ้นดูนะ เห็นไหม ตัวอักษรนะครับ หรือแบบอักษรที่เราลงเนี่ยก็จะเปลี่ยนให้ทันทีเลย อ่าสำหรับท่านไหนที่ อยากเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ที่เป็นของมือถือ Realme C สาม ก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับ ง่ายๆ ถ้าตัวหนังสือมันเล็กเราก็ปรับขนาดตัวอักษรได้นะ อ่า ปรับขนาดตัวอักษรได้ นะครับ แล้วบางท่านบอกว่าถ้าอยากเปลี่ยนคืนทำยังไง แค่เราไปที่ตั้งค่าครับ ไปที่ภูมิภาคเปลี่ยนเป็นไทยเท่านั้นเองนะครับ ตัวอักขระ ดี เอ ไอ ก็จะถูกปิดลงนะครับ ฟอนต์ก็จะกลับมาเหมือนเดิมเท่านั้น นะ อ่า อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนฟอนต์ของ อ่า มือถือ Realme C สาม นะครับตัวนี้ ส่วนแอป Z Font นะครับ หลังจากเราเปลี่ยนแล้วเราก็ทำการลบออกได้นะ เพราะว่ามัน มันจะฟอนต์มันจะอยู่ในระบบแล้วนะครับ อ่า โอเค อันนี้เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนคืนให้ดูเนาะ กรณีเดียวเปลี่ยนคืน แล้วก็เปลี่ยนภูมิภาคเป็นไทยเหมือนเดิมครับ ดูนะ ถ้าเปลี่ยนเป็นไทยปั๊บเนี่ย ตัวฟอนต์แบบอักษรก็จะกลับมาเหมือนเดิมครับ เหมือนกับค่าเริ่มต้น ก็ไม่ยากนะ โอเค ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านไหนที่ใช้มือถือ Realme C สาม นะครับ ก็ใช้วิธีนี้เป็นแนวทาง โอเคครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ